นางไอ้นาง
อะไรพ่อ
ไฟมอดระเบิดอยู่ในครัวนั่น
ยังกำลังต้มขี้เหล็กอยู่ทำไมอะ
เออพอดีละพอดีละเอาข้าวโป่งไปขางไฟมาสู้กินด้วยเนี่ย
อะไรนะ
เอาข้าวโป่ง
มันกินยังไงเนี่ย
เอาก็เอาไปขางไฟปิ๊กปั๊บปิ๊กปั๊บเดี๋ยวมันก็พองเวลามันโพงขึ้นก็กินได้แล้วนั่น หวานกรอบอร่อย
อ๋อน่ากินเนาะแล้วเขาทำกันยังไงเนี่ยพ่อ
อีหยังเฮ็ดอีหยัง
เขาทำยังไงเนี่ยมันเป็นแผ่นดีจัง
อ๋อตอนกลางคืนเขาก็มาเข้าไว้
อ๋อ
ตื่นเช้ามาเขาก็นึ่งแล้วเอาไปตำ ใส่งาใส่ไข่เข้าไปใส่กะทิใส่น้ำตาล
จ้ะ
แล้วก็เอ่อ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเอ่อเครือตดหมา
หึ อะไรนะพ่อที่สำคัญสำคัญน่ะ
เครือตดหมา
เครือตดหมา
แม่น
อุ้ยแล้วจะกินยังไงเนี่ย
เอาเอาไปขางไฟพอมันพองแล้วก็กินได้ตัว
อุ้ยถ้าใส่ตดหมาแล้วหนูไม่กล้ากินนะ
เอาอีนี่แม่มันไม่ได้ใส่แค่เครือตดหมาด้วยนี่มันใส่หากมันด้วย
ฮะ ใส่ทั้งหากทั้งตดเลย
เออ
อุ้ยกินได้เหรอ
เอาเป็นยังไงนี่